สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พาเราเบิงบรรยากาศในโดมค่ะพี่น้อง นะคะ เจอกับช่องโมมี่คำคูณ ตอนนี้ทีมงานแดนเซอร์ห้องอาจสิพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตามฝั่งห้องครัว อ่าหรือสิเป็นนั่น ในในโดม นะคะหรือสิเป็นนี่โดมนี่ก็มี นะคะ จะเป็นทีมงาน อันนี้ก็ทีมงานแดนนะคะ ช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ อายุถึงเลือกตั้งหรือยังเนี่ย ยัง <laughs> อายุถึงเลือกตั้งเลย อ๋อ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  สวัส <laughs> สวัสดีค่ะครูปอ มาคือได้เฮ็ดเองเลยบัดเนี่ย
อืมต้องกี่เดีย
<laughs> เออทำไมไม่ให้เด็กๆมาทำอ่ะ
ได้ครับ
เออ <laughs> ทำเองไปเลย อ๋อสามแจ่วด้วย
อืม
เลิศมาก นี่ค่ะเห็นไหม
ได้ทำอย่างนะ
ครู เออ ครูปอคนสวย ไม่สวยอย่างเดียวนะคะ อันนี้ทำอะไรนี่ชัก โอ้ชักคนวะ <laughs> ซัก
สวัสดีค่ะ
ซักซักชุด
ซักชุดนะคะมันโดนฝน
สิว่าอ่านว่าช่อช้างว่าไดเด้
มันบ่เหม็นได้แต่ว่ามันมันแบบมันเกิดความชื้นแหม
เหมือนมันเออมันชื้นมันอะไรเนี้ย
แม่นแต่มันไม่ได้เหม็นหรอกแต่มันโดนความชื้น
อะไรกัน ล้างรถเด็กก็ยังอัพมาซะ
อืม รถบัสก็คือกัน
<laughs> จะยังเปียกเนี่ย
แม่มันเอาว่าท่านในมือน่ะไอ้ปล่อยเปียกเลย มันบึ้มมาแบบนึงเนาะที่แรกมันลิ้นมาบ่
เออ เออเออ
แต่พอลิ้นมาแล้วมันกลางผ่ากลางอย่างบึ้มมาอีกวันนึงคือปล่อยเปียกเลย บ่ไหวบ่ทัน
เดี๋ยวจะหน่อยเดียวก็ออกแห้งแล้วแป๊บเดียว อ่า
นี่เอาขึ้น
ครูปอเห็นไหมอั่น ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ มันบอเนี่ย
เป็นฮอตคู่เป็นฮอตแม่บ้านล่าสุด
เออเป็นหอครูเป็นหอแม่บ้านล่าสุด หลายตำแหน่งมากค่ะ
ไว้ได้นะ
เออ โอ้ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันไหนโม
<laughs> มาบ่ถือ
อะไร
เขาเรียกอะไรนะ
เอก
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโดมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นเลือกตั้งเนาะ ทั้งรถแห่แล้วก็วงใหญ่ก็จะหยุดงานนะคะช่วงนี้ อืม ทั้งรถแห่ทั้งวงใหญ่นะคะ ก็จะหยุดงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆทีมแดนนะคะ เซตหญิงแท้ค่ะ
อ้าวพ่อลุง
อุ๊ย
วะ แรง
แรงมาก
ยิงแพ้แต่หน้าพ่อ
เออ ว้าย หญิงแท้ อ้าว พี่น้องคะ ตึกฝั่งพู้นก็ใกล้จะแล้วแล้วเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกห้องฝั่งพู้น ฝั่งนี้มีสี่ ฝั่งนู้นมีหกห้องนะคะ อัปเดต อัปเดตก่อน ไปอัปเดตห้องพักก่อน
ก็ค่อยจะลงเลิกกี่โมงแล้ว
นี่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะพากันมานอนอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคู่เอกบ่นั่นพี่น้อง พาไปอัปเดตก่อน อ๋อ อาณาจักรสาวน้อยคือกว้างขวางแท้พี่น้อง ใหญ่มาก กว้างขวางมากนะคะ นี่ มีฮอดสระนะ มีฮอดสระ มีฮอดสระนะคะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตกัน ตอนนี้ไปฮอดไสแล้วเนาะ ตึกฝั่งนี้น่าจะเป็นของอาจารย์นักดนตรีหรือเปล่าคะ ของรถแห่เหรอ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่า นี่ ป๊าด พี่น้องคะ บ่ได้กลับมาโดนเลยนี่ บ่ได้เข้าโดม อั่น สาวน้อยโดนแล้วเดะค่ะ พี่น้องคะ นี่อัปเดต อัปเดตก่อน
พากันเอาน้ำใส่กระติกกินไปเด้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้
หกห้อง โอ้ นี่ นี่ก็เป็นห้องนอน แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัว ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำในตัวหมดเลย
มันก็เย็นแนะนำเย็นเย็นจังหวะนั้นมันห่อน เอาเอามาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาตามสบายเลยครับ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย ไปใส่
กับประมาณว่า
มีสามคนนี่บ่สร้าง
อ๋อเพิ่นกลับไปเลือกตั้งครับ
โอ้เอาเจ้าบ่ได้เลือกตั้งบ่
ครับ
นั่น โอ๊ย <laughs> โอ้ย มือใหม่คืออ่อนแท้เนาะ
ครับ มื้ออื่นพุ่นละจังสิได้นั่นมื้อจักหน่อยมื้อผมก็กลับแล้ว
โอ้ยจั่งสิเลือกตั้งอืม เพิ่นเลือกมื้ออื่นเดะเนาะ
แม่นครับ
อืม ฝั่งนี้ อั่น มีห้องน้ำในตัวเบิดเลยซุห้องแม่นบ่คะ แต่ฝั่งนู้นไม่มีเนาะ
แม่นครับ
เอาฝั่งพู้นก็แม่นพวกอ้ายบ่หรือว่า
บ่ผมบ่รู้คือกัน
คนละทีมเนาะ
ครับครับที่
อืม หกห้องนะคะทุกคนหกห้องนะฝั่งนี้ นี่ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ฟ้าแล้วกระเบื้องก็แล้วไป
สิแล้วแล้วกะว่ากะว่าสิแล้วเดือนใดนี่คะเรามีกำหนดบ่หรือจั่งใด
ก็
มีสัญญามีกำหนดทั้งหมด
เพิ่นเพิ่นก็ประมาณว่าสิ้นเดือนก็อาจจะห้อมแล้วครับ
สิ้นเดือนนี้เหรอ เอ้าคือเร็วแท้
อาจจะห้อม
อาจจะพร้อมเข้าอยู่
อาจจะพร้อมนะ <laughs> ยังยังไม่บรรจุครับ
<laughs> ยังไม่ เออ พร้อมเข้าอยู่ว่าซั่นนี่เห็นไหม พร้อมเข้าอยู่นะคะ นี่ น่าจะเป็นของอาจารย์นักดนตรีรถแห่หรือเปล่า หน่วยสองหรือเปล่า หน่วยสองหน่วยหนึ่งก็ว่ากันไปกับพี่น้องค่ะ นี่
น้ำมีรองของปลูกกระเบื้องแล้วก็มีดอก
ปลูก อ๋อ ไหนค่ะห้องไหน ห้องไหนแล้วแล้ว
บ่มาน้ำยาง
ห้องไหนที่ปูแล้วแล้วไปเบิ่งก่อน
คุณครับครับห้องห้องแรกคุณครับ
ห้องแรกเลยเนาะ
ห้องแรกห้องสองเริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ห้องแรกห้องสอง
ฝ้าก็ปิดให้แล้ว
อืม นี่พี่น้อง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย นี่ไง เป็นตาเย็นเนาะ สีขาว นี่เห็นปะพี่น้องคะ มีห้องนอนห้องน้ำนะคะ อัปเดต อัปเดต อันนี้พี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเจอเจอกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้มาอัปเดตเทิงห้องเทิงตึกนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ลากันแล้วจ้า